สวัสดีครับ ผมท็อปซาโกะครับ นี่ครับ มาอยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Sony นะครับ Sony WH หนึ่งพัน X Mark หก ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่เล่นหูฟังนะครับ ก็จะรู้เลยว่าเป็นหนึ่งในหูฟังที่เป็นระดับตำนานในตลาดเลยนะ แล้วก็ได้สร้างชื่อเสียงเนี่ยมาให้ Sony ยาวนานถึง สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขาพัฒนามาถึง Generation ที่ หก แล้ว ซึ่งก็คือ Mark หก ตัวนี้นั่นเองนะครับโดยในรุ่นนี้นะครับก็มีการปรับปรุงนะครับระบบตัดเสียงรบกวนเนี่ยครั้งใหญ่เลยนะจากที่ดีที่สุดตัวหนึ่งในตลาดอยู่แล้วเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของวัสดุดีไซน์นะครับทั้งตัวหูฟังเองแล้วก็ตัวเคสพกพาเนี่ยมาให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงมีฟีเจอร์อย่าง Adaptive Sound Control นะที่จะเป็นการปรับโหมดรับฟังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโหมดตัดเสียงรบกวนโหมดรับเสียงภายนอกเนี่ยให้ปรับเปลี่ยนตามท่าทางการใช้งานของเราแบบอัตโนมัติได้ด้วยนะและจริงๆหูฟังตัวนี้เนี่ยยังมีอะไรที่น่าสนใจนะฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยอีกหลายอย่างเลยทีเดียวเรามาติดตามรับชมในรีวิวนี้กันได้เลยครับ มาพูดถึงเรื่องดีไซน์กันก่อนนะครับ หูฟังรุ่นนี้นะครับเขามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับ ได้แก่สีดำ Black สีเงิน Platinum Silver แล้วก็สีน้ำเงินเข้มนะครับ Midnight Blue โดยหูฟังรุ่นนี้นะครับเขาก็จะใช้วัสดุเป็นแบบผิวนะครับ ป้องกันรอยนิ้วมือนะครับที่เป็นผิวแบบด้านนะที่ให้ผิวสัมผัสที่ดี แล้วก็สามารถนะครับปรับระดับหูฟังนะครับที่ก้านด้านข้างทั้งสองด้านแบบนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถพับเก็บได้ด้วยนะจากที่รุ่นก่อนหน้าเนี่ยจะไม่สามารถพับได้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถพกพานะครับเก็บใส่กระเป๋าหรือว่าใช้งานในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยได้อย่างยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในส่วนของบริเวณนะครับ headband ด้านบนเนี่ย ตรงนี้นะครับกับบริเวณที่ครอบหูนะครับก็จะเป็น Memory Foam นะครับพร้อมกับมีหนังนะครับปิดทับเอาไว้ทำให้เราเนี่ยเวลาสวมใส่นะครับนี่คนหัวใหญ่แบบผมเนี่ยก็สามารถสวมใส่ได้อย่างสบายนะครับนี่ปรับให้เข้ากับหัวนิดนึงอ่าก็จะรู้สึกว่ามันมีความกระชับนะครับสวมใส่สบายเลยนั่นเอง สำหรับวิธีการดูนะครับว่าในการใช้งานเนี่ยหูฟังด้านไหนเป็นข้างไหนนะครับนี่บริเวณที่การปรับหูฟังนะก็จะมีเนี่ยบอกไว้ด้วยด้านซ้ายก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว L ด้านขวาก็จะเป็นตัว R สีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็ที่หูฟังด้านซ้ายเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตดีๆจะเห็นว่ามีตุ่มนูนขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับทำให้ เราเนี่ยสามารถสัมผัสได้เวลาเรานำไปใช้งานจริงนะครับเนี่ยก็จะรู้ว่าด้านนี้เป็นหูฟังข้างซ้ายนั่นเองนะครับเนี่ยให้เราพิมพ์สัมผัสได้แบบนี้ครับ หนึ่งสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับของหูฟังรุ่นนี้เนี่ยก็คือการควบคุมแบบสัมผัสที่บริเวณหูฟังด้านขวาตรงนี้นะครับซึ่งก็จะมีการควบคุมการใช้งานเนี่ยหลากหลายอย่างเลยนะอย่างเช่นนะครับปัดขึ้นปัดลงนะครับเพื่อเพิ่มลดความดังเสียง ปัดไปข้างหน้าปัดย้อนกลับมาข้างหลังนะครับเพื่อเล่นเพลงถัดไปหรือว่าย้อนกลับเพลงก่อนหน้า แล้วก็แตะสัมผัสสองทีแบบนี้นะครับเพื่อเป็นการเล่นเพลงหรือหยุดเพลงนั่นเองซึ่งจากการทดสอบการใช้งานจริงนะครับผมถือว่าสัมผัสติดง่ายนะครับใช้งานง่ายเลยนะแล้วก็รู้สึกว่ามันดูเท่ด้วยเวลาเรานำไปใช้งานจริงนะครับ และเช่นเคยนะครับในรอบนี้เนี่ย Sony เขาก็ให้เคสสำหรับพกพาตัวหูฟังมาให้เช่นเคยนะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมีการปรับปรุงนะครับจากเดิมเนี่ยที่จะเป็นซิปที่เราต้องรูดนะครับคอยเปิดปิดตัวเคสเนี่ยซึ่งอาจจะมีความยุ่งยากสักนิดนึงนะครับในรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นที่เปิดปิดแบบแม่เหล็กแบบนี้อ่าทำให้เราเนี่ยสามารถเปิดแล้วปิดง่ายๆ แบบนี้ได้เลยครับ ทีนี้เรามาพูดถึงปุ่มควบคุมการใช้งานที่เป็นปุ่มจริงๆนะครับแล้วก็ช่องเชื่อมต่อกันบ้างดีกว่านะ มาเริ่มที่หูฟังทางด้านซ้ายก่อนนะครับนี่อันนี้ปุ่มแรกนะก็จะเป็นปุ่มนะครับสำหรับปรับเปลี่ยนโหมดการใช้งานนะระหว่างโหมด noise cancelling ตัดเสียงรบกวนกับโหมด ambient sound โหมดรับเสียงภายนอกเข้ามานะครับถัดมาเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องนะแล้วก็จะมีช่องเชื่อมต่อนะครับแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรสำหรับใช้งานหูฟังแบบสายได้ด้วย ซึ่งหูฟังรุ่นนี้เนี่ยเราสามารถใช้งานนะครับแบบที่ไม่ต้องเปิดหูฟังได้ด้วยนะครับ ที่ด้านขวาก็จะเป็นช่องชาร์จแบตแบบ ยู เอส บี-C นะครับ ซึ่งความสามารถพิเศษของหูฟังรุ่นนี้เนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่ผมเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะก็คือสามารถเสียบชาร์จไปเนี่ยแล้วก็ใช้งานฟังเพลงไปพร้อมๆกันได้ด้วยนะ และแบตเตอรี่ในตัวของเขาเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง สี่สิบ ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเมื่อเปิดนะครับระบบตัดเสียงรบกวนหรือว่าโหมดรับเสียงภายนอกเนี่ยก็จะเหลือใช้งานได้นานสูงสุด สามสิบ ชั่วโมงครับ โดยที่บริเวณรอบๆเนี่ยก็ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามีไมโครโฟนเนี่ยติดตั้งตามจุดต่างๆเนี่ยไว้แทบรอบตัวหูฟังเลยนะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะมีไมโครโฟนมาให้ทั้งหมด สิบสอง ตัวนะ เพิ่มจากรุ่นก่อนหน้าเนี่ยที่มีเพียง แปด ตัว เพื่อให้ใช้งานในส่วนของระบบตัดเสียงรบกวน รวมถึงการพูดคุยโทรศัพท์เนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านั่นเองครับ มาถึงสิ่งที่เป็นพระเอกของรุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือตัวหูฟังรุ่นนี้เนี่ยเขามีการอัปเกรดชิปประมวลผลนะจาก เอช ดี คิว เอ็น หนึ่ง นะครับ อัปเกรดข้ามมาเลยนะเป็น เอช ดี คิว เอ็น สาม ทำงานร่วมกับ Integrated Processor นะครับที่จะทำงานเร็วกว่าชิปรุ่นก่อนหน้าเนี่ยถึง เจ็ด เท่าเลยทีเดียว มาใช้ประมวลผลนะครับฟีเจอร์ Noise Cancelling ตัดเสียงรบกวนนะครับที่ทำได้ละเอียดแม่นยำมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และยังช่วยประมวลผลด้านเสียงต่างๆเนี่ยให้ดีขึ้นด้วย และหูฟังรุ่นนี้นะครับทาง Sony เนี่ยเขาได้มีการพัฒนาร่วมกับ Sound Master Engineer ระดับโลกนะครับจากสตูดิโออย่างเช่น Sterling Sound และ Cross Mastering นะครับมาร่วมพัฒนาหูฟังรุ่นนี้นะครับให้เสียงเนี่ยออกมามีความเที่ยงตรง แบบเดียวกับหูฟังระดับสตูดิโอเลยครับ โดยจะมาพร้อม driver ขับเสียงขนาด สามสิบมิลลิเมตรที่ใช้วัสดุเป็นคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์พร้อมโครงสร้าง Voice Coil นะครับที่มีความแข็งแรงทนทานสูง ถ่ายทอดเสียงออกมาได้อย่างดีเลยครับ ตัวหูฟังนะครับมาพร้อมบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะที่จะมีฟีเจอร์นะครับประจำค่ายเด่นๆของทาง Sony เนี่ยอย่างรองรับการเชื่อมต่อเสียงระดับ High Res นะครับอย่าง แอล ดี เอ ซี แล้วก็จะรองรับนะครับ ดี เอส อี อี Extreme ที่จะเป็นฟีเจอร์นะครับที่ช่วยชดเชยนะจากเสียงความละเอียดต่ำอย่างพวกไฟล์ความละเอียดเสียงที่ไม่ได้มากนักเนี่ยให้มีความคมชัดให้มีdynamic ของเสียงเนี่ยที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นบลูทูธแบบ แอล อี นะประหยัดพลังงาน แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ สอง อุปกรณ์พร้อมกันแบบ Multi Point ได้ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับตัวหูฟังเนี่ยยังมีฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยจัดเต็มอัดแน่นมาให้มากมายเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมีหลายอย่างมากเลยนะแต่ผมจะขอคัดเฉพาะฟีเจอร์เด่นๆเนี่ยที่น่าสนใจเนี่ยมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือ Adaptive Sound Control นะก็คือฟีเจอร์นี้เนี่ยตัวระบบของหูฟังนะครับเขาจะจับท่าทางของเราด้วยด้วยว่าเรานั่งอยู่หรือเดินหรือวิ่งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรานั่งอยู่ในระบบเขาก็จะเลือกเป็นระบบตัดเสียงรบกวนให้นะ อย่างเช่นเรานั่งดูหนังนั่งฟังเพลงอยู่เนี่ยก็จะตัดเสียงรบกวนรอบข้างเนี่ยออกไปหมดเลย แล้วถ้าเกิดเรา เดินนะครับตัวระบบเนี่ยเขาก็จะเปิดรับเสียงภายนอกเนี่ยเข้ามาสักครึ่งหนึ่งเพื่อให้เราเนี่ยยังพอได้ยินบรรยากาศรอบข้างอยู่บ้างนะครับแล้วก็เกิดสมมติเรานำหูฟังเนี่ยไปวิ่งเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาจะเปิดโหมดนะครับรับเสียงรอบข้างเนี่ยที่แบบว่าเต็มระบบเข้ามาให้เราได้ยินชัดๆเลยเพื่อความปลอดภัยนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถใช้ฟีเจอร์นี้เนี่ยในการเลือกเปิดตั้ง location ได้ด้วยนะว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยสมมติเราอาจจะอยู่ในรถไฟฟ้าอ่าอยากให้มันเลือกใช้งานโหมดไหนแล้วก็ตั้งค่าทิ้งไว้ได้เวลาที่เราเดินทางอยู่บนรถไฟฟ้าหรือว่าอยู่ในยิมอะไรแบบนี้เนี่ยระบบก็จะปรับเปลี่ยนเป็นโหมดที่เราตั้งค่าไว้ให้ตาม location ที่เราใช้งานเลยนั่นเองครับ ซึ่งจากที่ผมทดสอบนะครับในการใช้งานจริงเนี่ยอาจจะมี delay อยู่นิดหน่อยบ้างนะแต่ว่าใช้งานจริงได้อย่างไม่มีปัญหาเลยครับอย่างที่สองนะครับก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Speak to Chat นะครับฟีเจอร์นี้เนี่ยเมื่อเราทำการเปิดไว้นะในจังหวะที่เราเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนในการฟังเพลงหรือดูหนังอะไรอยู่เนี่ยแล้วถ้าเกิดมีคนอื่นเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับเวลาที่เราพูดออกไปเนี่ยระบบนะเขาจะเปลี่ยนโหมดจากตัดเสียงรบกวนเนี่ยให้กลายเป็นรับเสียงภายนอกให้แบบอัตโนมัติทำให้เราเนี่ยสามารถพูดคุยกับคู่สนทนาเนี่ยได้นะโดยที่เราไม่ต้องถอดหูฟังออกให้วุ่นวายเลยและเมื่อเราคุยจบเนี่ยตัวระบบเนี่ยเขาก็จะกลับมาเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนให้อีกครั้งซึ่งเราสามารถนะครับเข้าไปตั้งระยะเวลาในการใช้งานฟีเจอร์นี้ได้รวมถึงนะครับความไวในการจับเสียงได้ด้วย ซึ่งจากการที่ทดสอบใช้งานมานะครับค่าเริ่มต้นที่เขาให้มาเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีใช้ได้จริงเลยครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบของหูฟังตัวนี้นะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่า listening mode นั่นเองครับอันนี้เนี่ยนอกจากโหมดรับฟังที่เป็นเสียงสอง channel แบบปกตินะตัวหูฟังเนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า background music มาให้ด้วยนะครับซึ่งฟีเจอร์นี้เนี่ยจะเป็นการจำลองนะเหมือนเราเนี่ยนั่งฟังลำโพงอยู่ไกลๆเลือกได้ทั้งบรรยากาศแบบคาเฟ่หรือว่าในห้องต่างๆภายในบ้านเรานะครับในจังหวะที่เราเนี่ยอาจจะอยากฟังเพลงแบบสบายๆให้เหมือน background music ดนตรีคลอๆเบาๆเนี่ยอันนี้เราก็สามารถเปิดใช้งานนะเป็นการเปิดเพลงปกตินั่นแหละแต่ระบบเนี่ยเขาจะทำการจัดการให้นะซึ่งจากที่ผมใช้งานเนี่ยถือว่าสมจริงเลยทีเดียวนะจังหวะที่เราอาจจะยังไม่ได้อยากฟังเพลงอะไรชัดๆมากมายเนี่ยก็สามารถเลือกใช้งานฟีเจอร์นี้ได้ครับอีกโหมดการใช้งานนะครับอย่าง Cinema เนี่ยก็จะเป็นฟีเจอร์การจำลองเสียงรอบทิศทางแบบสามร้อยหกสิบองศานั่นเองโดยฟีเจอร์นี้นะครับเมื่อเราเปิดดูหนังอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเปิดใช้ฟีเจอร์นี้เนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีจำลองเสียงรอบทิศทางสามร้อยหกสิบองศาของทาง Sony นะครับเข้ามาควบคุมซึ่งจากการใช้งานเนี่ยปกติผมจะเป็นคนที่ไม่ได้ใช้โหมดจำลองเสียงแบบนี้บ่อยๆนะครับแต่การใช้งานของหูฟังตัวนี้เนี่ยผมถือว่าผมชื่นชอบเลยนะเสียงพูดที่ได้เนี่ยก็จะมีความชัดกำลังดีอยู่ตรงกลางของเรานะครับและบรรยากาศพวกเสียงเอฟเฟกต์เสียงดนตรีต่างๆเนี่ยก็จะโอบล้อมรอบตัวเราด้านข้างนะใกล้เคียงกับการรับชมในโรงหนังได้ดีมากๆเลยครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่พวกฟีเจอร์การใช้งานนะครับในเรื่องของการปรับเสียงเนี่ยอันนี้ Sony เขาก็ให้แบบจัดเต็มเช่นเดียวกันนะแน่นอนว่าจะมีพวก อี คิว สำเร็จรูปเนี่ยให้เราเลือกใช้งานได้หลายแบบเลยจะเลือกปรับเองก็ได้นะครับแบบ manual เนี่ยอันนี้เขาก็มีมาให้สิบ band นะแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบนะมากๆอีกหนึ่งอย่างของหูฟังตัวนี้เนี่ยก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Find Your อี คิว นั่นเองครับที่ระบบนั้นก็จะมีตัวอย่างเสียงเนี่ยหลากหลายแบบเลยนะมาให้เราเลือกเปิดนะครับเปรียบเทียบกันว่าเอ๊ะเราชอบเสียงแบบไหนแล้วพอเราเลือกไปสักตัวอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยระบบเขาก็จะมีเสียงนะที่ใกล้เคียงกับอันเมื่อกี้มาให้เราเลือกอีก step หนึ่งนะครับแล้วก็ทำการปรับเปรียบเทียบไปอีกหนึ่งรอบจากนั้นเมื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยระบบก็จะทำการเลือก อี คิว เนี่ยสำเร็จรูปสำหรับเราโดยเฉพาะซึ่งจากที่ผมทดสอบมาเนี่ยเรียกว่าเสียงออกมาถูกใจเลยทีเดียวครับใครที่ซื้อหูฟังตัวนี้ไปเนี่ยก็ห้ามพลาดฟีเจอร์นี้กันเลยนะ ทีนี้พูดถึงเรื่องเสียงของเขากันบ้างนะครับ เมื่อเราพูดถึงหูฟังของทาง Sony เนี่ย อันนี้ทำให้เรามั่นใจเรื่องคุณภาพเสียงของเขาได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ โดยหูฟังตัวนี้นะเสียงจะออกแนวกลางๆนะครับเหมือนหูฟังที่ใช้งานในสตูดิโอเลย แต่ว่าจะมีการปรับจูนเสียงให้มีความชัดมากยิ่งขึ้น มีเสียงเบสที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เรียกว่าปรับจูนเนี่ยให้ออกมาถูกใจสาย music lover นั่นเอง เลยทำให้เราสามารถใช้หูฟังตัวนี้เนี่ยฟังเพลงได้หลากหลายแนวนะ ไม่ว่าจะเป็นแนวช้าๆ สบายๆ อันนี้ก็ฟังได้ดีนะ หรือจะเป็นเพลงที่มีจังหวะสนุกสนานมีเบสหน่อยนะอันนี้หรือว่าเบสเยอะๆเลยเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วถ้าเกิดเรานำไปใช้งานดูหนังเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าออกมาได้ดีไม่แพ้กันเลยนะ เสียงพูดที่ได้เนี่ยจะมีความชัดกำลังดีนะครับ ไม่ชัดมากจนเกินไป เสียงเอฟเฟกต์เสียงเบสต่างๆนี่ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยสำหรับการรับชมผ่านหูฟังแบบนี้นะ และถ้าเกิดเรานำไปใช้งานในโหมด cinema เนี่ยอันนี้ก็ได้เสียงมิติที่โอบล้อมมากยิ่งขึ้นด้วย อันนี้เรียกว่าต้องถูกใจใครหลายคนอย่างแน่นอนครับ สำหรับฟีเจอร์ตัดเสียงรบกวนภายนอกหรือ noise cancelling นะครับ อันนี้เนี่ยทำได้ดีสมกับเป็นหูฟังตัดเสียงรบกวนที่ดีที่สุดตัวหนึ่งในตลาดเช่นเคยนะครับ โดยเมื่อเราเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนแล้วเนี่ย เสียงรอบข้างนี่เรียกว่าเงียบสงัดลงไปอย่างชัดเจนเลยนะ โดยเฉพาะเมื่อเราเปิดฟังเพลงไปด้วยเนี่ย อันนี้ก็จะเรียกว่าแทบไม่ได้ยินเสียงภายนอกเลยทีเดียวนะครับ และในการปรับเปลี่ยนโหมดการใช้งานนะครับ ระหว่าง ambient sound นะครับมาโหมด noise cancelling หรือว่าสลับทั้งสองโหมดนี้เนี่ยระหว่างที่สลับโหมดอยู่เนี่ยตัวระบบเนี่ยเขาจะทำการค่อยๆ fade สลับโหมดเสียงอย่างช้าๆนะทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกวูบวาบ ซึ่งเป็นการทำงานนะที่ดีมากๆนะถือว่าเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ทาง Sony เนี่ยเขาใส่ใจดีมากเลยครับ อันนี้ผมชอบนะ ในส่วนของการใช้งานไมโครโฟนนะครับ อันนี้เนี่ยด้วยความที่เขามีไมโครโฟนรอบตัวหูฟังมาให้หลายตัว รวมถึงมีระบบนะครับที่จะช่วยตัดเสียงรบกวนรอบข้างของเสียงพูดเนี่ยออกไปนะ ในการใช้งานคุยโทรศัพท์แบบทั่วไปเนี่ยเมื่อเราใช้งานในบ้านในสถานที่เงียบนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าใช้งานได้ในแบบที่โอเคเลยนะ สำหรับราคาของ Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark หก จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ Sony ไทย และเพจ Facebook Sony ไทยกันได้เลยครับ สรุปนะครับก็ถือว่าเจ้า Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark หก ตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังที่ออกมาสานต่อตระกูลรุ่นยอดฮิตได้เป็นอย่างดีนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพเสียงที่คงเอกลักษณ์ไว้เช่นเคย มีระบบตัดเสียงรบกวนที่ดีที่สุดตัวหนึ่งในตลาดนะ มีฟีเจอร์และลูกเล่นต่างๆเนี่ยให้แบบจัดเต็มนะครับ ใครที่กำลังมองหาหูฟัง Headphone แบบครอบหูนะไว้สำหรับใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นในบ้านนะครับนอกสถานที่หรือระหว่างเดินทางอะไรแบบนี้เนี่ย ก็เรียกว่าจะต้องถูกใจหูฟังตัวนี้กันอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และกด Subscribe YouTube LCDTVTHAILAND ของพวกเรากันไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ